พาพี่แดนมาเล่นน้ำนะคะ ดูดิอ้วนลงบันไดไง โอ้เก่งจังเลยลูก
แก้ด้วย แก้ด้วย
พี่เคลียร์ติด
ไอ้โก้มาอยู่บ้านงาน มาอยู่ น่าคงหิวของแล้ววะ
โคนเอาขาดึงออกไหมอุ้ยติดโคนอุ้ย ล้มตัวลงนอนเลย น้ำแห้งมากเลยนะคะ อุ้ยมีปลาโดดด้วย แดนจับปลาให้แม่สักสองตัวสิลูก เอาไว้ทำกับข้าวตอนเย็น มุดหาปลาแล้วอุ้ยปลากระโดด โอ้พี่แดนมุดหาปลาให้พ่อกับแม่กินนะ งมหาปลางมหาปลา น้ำชีปีนี้แห้ง โอ้ยมีปลาด้วย น้ำชีปีนี้นะคะ แห้งแล้งมาก โอ้มีปลากระโดดด้วย พี่แดนจับปลาให้พ่อหน่อยเร็ว อ้วน นี่แน่ อากาศหนาวมา2 วันแล้วนะคะ หนาวขนาดไหนไม่สนครับ ผมชอบเล่นน้ำที่สุดเลยครับ ปลากระโดดเต็มเลยอ่ะปลาซิวเหรอ น่ะเห็นปลาไหม ปลาเยอะมากเลยอ่ะ น้ำน้อยลูกเล่นไม่มันเหรอ โอ้ยทำตูดลูกโตลูกโต โอ้ยโชว์ตูด โอ้ยชื่นใจไหมอาแดนชื่นใจไหมครับ แสดงว่าตรงนี้ลึกหน่อยใช่ไหม มาหาที่ลึกเนี่ย โอ้ยสนุกใหญ่เลยอ้วนเอ้ย สนุกเขาล่ะ โอ้ยตีงวงน้ำกระจายครับ นั่น <laughs> อ้วน นั่นเล่นเชือกแล้วเล่นเชือกแล้ว เดี๋ยวพันขาหน้า อ่ะ ดึงเชือกว่าวเขาละแดนเอ้ย โอ้ อัพ อัพ อย่า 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 อย่านะ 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 นี่แน่ เปียกหมดเลยแดน <laughs> อ้วนแม่เปียกหมดเลย ปีนี้น้ำชีแห้งมากนะเนี่ย บรรยากาศบ้านเรา ที่จังหวัดชัยภูมินะคะ ทุกคนถามว่าคุณยายไปไหน มาดูกันนะคะว่าคุณยายไปไหน คุณยายอยู่นี่ <laughs> คุณยายไม่ชอบอาบน้ำใช่ไหม
อาบแล้ว
อาบแล้วเหรอ นะคะ ต่อไปเป็นคิวของพี่แดน นี่ค่ะ โอ้ย อ้วนมาเล่นน้ำ อารมณ์ดี พุบโผพุบโผ นี่เล่นงาเลย เหลางาเสียบเข้าไป ดูความที่แบบ จะขึ้นเหรอหรือว่าไง พอแล้วสิ เล่นพอแล้ว พ่อกลับบ้านเถอะเขาว่า <laughs> ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ไหม อ้วนขึ้นได้ไหม โอ้ย ผมไม่ไหวพ่อ ผมหนักตูด ผมหนักตูด โอ้ย ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ระวังไม้ทิ่มตานะลูก ดูดิขึ้นได้ไหม <laughs> ความสามารถนะคะ ของพี่แดน ดูดิจะขึ้นได้ไหม ความพยายามนะคะ ขึ้นดินหล่ม ขึ้นได้เปล่า ขึ้นได้ไหม ขึ้นไม่ได้ พ่อช่วยผมด้วย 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 ผมขึ้นไม่ได้ เล่นน้ำเสร็จก็กลับบ้านค่ะ อย่าเหยียบเรือเขาลูกอย่าเหยียบเรือเขา เดี๋ยวมาดูพี่แดงขึ้นบันไดกันนะคะ ดูดิพี่แดงขึ้นบันไดจะเป็นลักษณะแบบไหน โอ้โอ้โอ้ตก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 พ่อรอผมด้วย ก้าวขาหน่อย กึบ อึบ อึบ อึบออกกำลังกายหน่อยอ้วน อึบ ผมขอกินหญ้าหน่อยพ่อ กินไหม